ต่อไปนี้ ขอให้ ญาติโยมทั้งหลาย พากันตั้งใจ ที่จะทำสมาธิกันต่อไป ในเบื้องต้นนี้ ให้ว่าตามอาตมาทุกๆคน ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ นี่ก็ให้นึกไว้ในใจ นั่งขัดสมาธิ ขาเบื้องขวาทับขาเบื้องซ้าย มือเบื้องขวาหงายทับมือเบื้องซ้าย วางไว้บนตัก หลับตานึกพุทโธในใจ กำหนดใจไว้ที่ใจ ใจของเรานั้นอยู่ที่รู้ รู้อยู่ที่ตรงไหน ใจของเราก็อยู่ที่ตรงนั้น ถ้าเรากำหนดไว้ซึ่งหน้า ก็ได้กำหนดไว้ที่หัวอกเบื้องซ้ายก็ได้ กำหนดไว้แล้วก็ตั้งความรู้ไว้ที่นั่น นึกพุทโธอยู่ที่นั่น จิตนั้น ก็จะไม่ใส่แสไปทางอื่น จิตก็จะตั้งเที่ยงตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งได้แล้ว มีความเบากายเบาใจ เกิดความรู้สึกความเย็นใจ ก็ไม่ต้องบริกรรมพุทโธกำหนดแต่ใจอย่างเดียว การที่เราทำสมาธินั้น เพื่อให้เกิดพลังจิต ความสงบของจิต ถือว่าเป็นส่วน ที่ให้เกิดพลังจิต พลังจิตนั้นคือกระแสจิต กระแสจิตนั้นก็คือกระแสธรรมการฝึกฝนจิตใจ ย่อมได้รับประโยชน์มหาศาล ใจของคนเรานั้น เป็นสิ่งปกติ เรียกว่าตัวผู้ไม่ตาย หรือเรียกว่าเป็นตัวเรา ส่วนร่างกายอันนี้เป็นเพียงธาตุทั้งสี่ ดินน้ำไฟลม มีเกิดขึ้นแล้วก็มีดับไป ร่างกายเกิดขึ้นแต่ต้นเด็กต่อไปก็หนุ่มสาว ต่อไปก็เฒ่าแก่ ต่อไปก็ตายแล้ว ทุกคนก็ต้องเดินเข้าไปหาที่สุด คือความตายด้วยกันทั้งนั้น แต่ว่าใจนั่นเองที่ไม่ตาย เมื่อใจไม่ตาย ความดีและความชั่ว หรือเรียกว่าบุญหรือบาป ก็จะต้องตกอยู่ในเป็นภาระของใจที่จะเป็นผู้ได้รับ การที่จะไปเกิดต่อไปนั้น ก็อาศัยใจ ใจนี้จะเป็นผู้ไปเกิดในที่ต่างๆ ใจนี้อาจสามารถที่จะไปเกิดได้ทุกหนแห่ง อาจจะไปเกิดในนรก อาจจะไปเกิดเป็นเปรต อาจจะไปเกิดเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน หรือจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ หรือจะไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดา ก็สุดแล้วใจจะไปเกิดได้ทั้งนั้น การที่ไปเกิดในที่นั้นๆ อาศัยกรรมเป็นผู้นำให้เป็นไป กรรมนั้นได้แก่การกระทำ เมื่อบุคคลสร้างบุญกุศลสร้างความดี มีจิตเป็นเมตตาต่างๆเหล่านี้แล้ว อันนี้ก็เป็นทางไปสู่สวรรค์ ผู้ที่มีใจร้าย มีการที่ทำบุคคลผู้อื่นให้เกิดความเดือดร้อน ทั้งโกง ทั้งพยายามฆ่า หรือพยายามทำร้ายต่างๆเหล่านี้เรียกว่าพวกบาป อันนี้ก็ถือว่าเป็นกรรมที่ไม่ดี ที่จะต้องทำให้จิตนี้จะต้องไปเกิดในนรกเป็นต้น ส่วนผู้ที่ได้มาทำสมาธิทำจิตใจนั้น อย่างต่ำที่สุดก็ต้องไปเกิดเป็นพรหม เรียกว่าพรหมชั้นต่ำ พรหมชั้นต่ำไปจนกระทั่งถึงพรหมชั้นสูง พรหมนั่นคือสถานที่สูงกว่าสวรรค์ สวรรค์ยังชั้นต่ำ พอถึงขั้นพรหมก็เรียกว่าชั้นสูง การไปเกิดเป็นพรหมได้ก็ต่อเมื่อบุคคลผู้นั้นได้สร้างสมาธิให้แก่ตน ไปเกิดเป็นพรหมนั้นมีพรหมตั้งแต่ชั้นที่1ถึงชั้นที่16สุดแล้วแต่ว่าจิตนั้นจะมีความละเอียดแค่ไหน จิตที่เป็นพรหมนั้นคือจิตที่เป็นฌาน ฌานที่จะเกิดขึ้นแก่การทำจิตนั้น ก็มีปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน อากาสานัญจายตนะฌาน วิญญาณัญจายตนะฌาน อากินจัญญายตนะฌาน เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน เรียกว่ารูปฌานสี่ อรูปฌานสี่ หรือเรียกว่าสมาบัติแปด รูปฌานในเบื้องต้นคือปฐมฌานนั้น มีองค์ห้าคือวิตกวิจาร ปีติสุขเอกัคคตา วิตกวิจารนั้นคือการนึกพุทโธ เสร็จแล้วจิตก็จะเป็นหนึ่ง เมื่อจิตเป็นหนึ่งแล้วก็เกิดปีติ เมื่อเกิดปีติแล้วก็เกิดความสุข อันนี้เป็นองค์แห่งปฐมฌาน การที่เป็นเช่นนี้ได้ ก็ต่อเมื่อเขาได้บริกรรมพุทโธ จนกระทั่งจิตเป็นหนึ่งได้ เกิดความสุขได้ เกิดความเบาได้ แต่ปฐมฌานนั้นเรียกว่าฌานชั้นต้น เรียกว่าฌานอ่อนมาก เพราะฉะนั้นจึงมีการหวั่นไหว มีเสียงกระทบ หรือมีอะไรมากระทบหน่อย จิตนั้นก็เกิดอารมณ์ อย่างนี้ เมื่อบุคคลผู้ที่ได้บำเพ็ญปฐมฌาน ตามสมควรแล้ว คือหมายความว่าเป็นปฐมฌานนับหนึ่ง นับสอง นับสี่ นับแปด นับร้อย ครั้งเป็นต้น แล้วเขาจิตนั้นของเขาก็จะขยับขึ้นไปสู่ทุติยฌาน ทุติยฌานนั้นมีองค์สาม คือยกปีวิตกวิจารออกไปเสีย เหลือแต่ปีติสุขเอกคตา ผู้ที่บำเพ็ญถึงทุติยฌานนั้น คือผู้ที่บำเพ็ญไม่ต้องบริกรรมใดๆทั้งสิ้น คำบริกรรมไม่ว่าจะเป็นคำบริกรรมใดๆ คำบริกรรมนั้นถือว่าเป็นปฐมฌาน หรือถือว่าเป็น สมาธิชั้นต่ำสุด เรียกว่าปฐมฌานนั้น เพราะฉะนั้นจิตของผู้ที่ยังเข้าไปสู่ทุติยฌานจึงไม่มีคำบริกรรมใดๆ เพียงแต่กำหนดเอกคตาไว้อย่างเดียวเท่านั้น ปีติก็มีแล้วสุขก็มีแล้ว ปีติได้แก่ความเอิบอิ่ม สุขได้แก่ความสบาย ที่เกิดขึ้นจากองค์แห่งฌาน เมื่อบุคคลผู้ที่ได้สร้างทุติยฌานเกิดขึ้น โดยที่ทำจิตให้สงบไม่ต้องใช้คำบริกรรมใดๆแล้ว เป็นครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองที่สี่ที่ร้อย เป็นต้น จิตของเขาก็จะเกิดความชำนาญขึ้น จิตนั้นก็จะยกจากทุติยฌานไปสู่ตติยฌาน ตติยฌานนั้นก็มีองค์สองลดลงไปอีก องค์สองนั้นเหลือแต่สุขเอกคตาปีติก็ไม่มีแล้ว เมื่อมาถึงตติยฌานนั้น จิตนั้นก็จะสงบอยู่ได้ เป็นเวลานาน จะเป็นเวลาชั่วโมงหรือจะมากกว่านั้นก็ได้ ตติยฌานมีแต่ความสุขแล้วก็มีความเป็นหนึ่งของจิตเรียกว่าตติยฌานนั้น เมื่อตติยฌานได้รับผลและทำให้เกิดขึ้น แก่ตนของตน มากขึ้นหนึ่งครั้งก็ดีสองครั้งก็ดีร้อยครั้งพันครั้งก็ดี ที่เกิดขึ้นนั้น จิตนั้นก็จะยกระดับ จากตติยฌานเป็นจตุตถฌานหมายถึงชั้นที่สี่ จตุตถฌานนั้นจะไม่มีความสุข มีแต่ความวางเฉยกับความเป็นหนึ่ง เมื่อมาถึงขั้นจตุตถฌานนี้ท่านกล่าวว่า เป็นที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อผู้ปฏิบัติ เมื่อผู้ปฏิบัติต้องการ ที่จะพ้นจากทุกข์ ผู้ทำถึงจตุตถฌานก็ดำเนินจิตเข้าสู่วิปัสสนาไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปกังวลสิ่งอื่นใด สามารถที่จะดำเนินวิปัสสนาต่อไปได้ จตุตถฌานนั้นคืออุเบกขาและเอกคตา หมายถึง ถ้าจะเปรียบเทียบก็หมายถึงว่า ผู้ที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีเงินนับไม่ถ้วน ร้อยล้านก็นับว่ามากพันล้านก็นับว่ามากหมื่นล้านก็นับว่ามาก แสนล้านก็นับว่ามาก แต่เศรษฐีนั้นเขามีมากกว่านั้น ข้อนี้ท่านเปรียบเหมือนกับจตุตถฌาน ที่สามารถสะสมพลังจิตไว้ได้มากแล้ว เหมือนกับผู้ที่เป็นเศรษฐีมีเงินต้องการอยากได้บ้านสักหลังหนึ่งเนรมิตชั่วพริบตา เอาเงินไปซื้อก็ได้แล้วต้องการอยากได้ที่ดิน ก็เอาเงินไปซื้อเนรมิตมาก็ได้แล้ว ต้องการอยากได้อาหารสิ่งใดเอาเงินไปเนรมิตมาก็ได้แล้ว หรือต้องการอยากได้ยวดยานพาหนะ รถลาต่างๆเอาเงินไปซื้อ แต่เดี๋ยวเดียวก็เนรมิตออกมาได้แล้ว นั่นหมายความว่าเป็นเศรษฐี ท่านเปรียบเหมือนกับผู้ที่ได้ถึงจตุตถฌานเป็นเศรษฐีในทางใจ มีพลังจิตที่สูง แล้วสามารถที่จะดำเนินเข้าสู่อริยสัจ หรือสามารถที่จะดำเนิน เข้าสู่สัจธรรม ที่เรียกว่าเป็นหนทางกลางหรือเรียกว่าเป็นหนทางที่จะกำจัดกิเลสนั้น ส่วนพวกฤาษีต่างๆ ที่เขายังไม่รู้จักหนทาง เขาก็จะพยายามทำจิตจากรูปฌานนี้ ให้เป็นอรูปฌาน คืออากาสานัญจายตนะ แปลว่าไม่มีสิ่งหนึ่งใด นอกจากอากาศว่างเปล่า เรียกว่ามีความว่างไม่มีอะไรมาเจือปน อารมณ์สิ่งอื่นใดก็ไม่เจือปนอยู่ในความว่างเช่นนั้น เรียกว่า อารูปฌานชั้นที่หนึ่งคืออากาสานัญจายตนะฌาน และ อารูปฌานชั้นที่สองคือวิญญาณัญจายตนะฌาน ได้แก่ความรู้ มีความรู้กำหนดความรู้มีความรู้อยู่ สิ่งอื่นใดนั้นก็ไม่ปรากฏ หมายความว่าขจัดอารมณ์สัญญาไปหมดแล้วทั้งสิ้น เหลือแต่ความรู้อันเดียวเท่านั้น นั่นเรียกว่าเป็นวิญญาณัญจายตนะฌาน เป็นอารูปฌานที่สอง อากินจัญญายตนะฌานอารูปฌานที่สามนั้น ความรู้ไม่มี นิดหนึ่งก็ไม่มี มีแต่ความซึ้ง คือความซึ้งอันนั้นน่ะมันเป็นความลึกซึ้งอยู่ในสถานที่เรียกว่ามีความลึกซึ้ง ไม่มีอะไรที่จะเข้ามาเจือปนอารมณ์แม้แต่นิดเดียว อย่างนี้เรียกว่าอากินจัญญายตนะฌาน เมื่อผู้ที่บำเพ็ญอากินจัญญายตนะฌานนี้มากขึ้นตามลำดับแล้ว <coughs> จิตนี้ก็จะขึ้นสู่เนว สัญญานาสัญญายตนะฌาน คือจะขึ้นสู่อารูปฌานชั้นสุดท้าย คือสัญญาก็ไม่ใช่ไม่ใช่สัญญาก็ไม่ใช่คือหมายความว่าไม่มีอะไรเลย มีแต่จิตดวงเดียวเท่านั้น อันนี้เรียกว่าอารูปฌานชั้นสุดท้าย เมื่อผู้ที่เขาทำได้เช่นนี้ เขาเรียกว่าได้ฌานสมาบัติ หรือเรียกว่าสมาบัติ8ผู้ที่ทำเช่นนี้ได้นั้น จะนั่งไม่ต้องทานอาหารเลยได้ตลอด7 วัน ไม่ต้องลุก เรียกว่าเป็นผู้ที่กำหนดจิตนั้นให้อยู่นานเท่าไหร่ก็นานได้ อย่างนี้เรียกว่าอารูปฌาน อารูปฌานนี้ยังไม่สามารถกำจัดกิเลสได้ ต้องมาเกิดอีก เพราะอะไรเพราะว่าผู้ที่สำเร็จฌานนั้นเพียงแต่ข่มกิเลสไว้ยังไม่สามารถกำจัดกิเลสออกไปได้เพียงข่มไว้เท่านั้น เมื่อข่มไว้ก็ข่มไว้ได้นาน ท่านเหล่านี้ท่านจะไปเกิดในชั้นพรหมกันทั้งสิ้น ในระยะเวลาอันยาวนานเหลือเกิน กว่าแต่ที่จะกลับมาเกิดได้อีกคือเป็นมนุษย์อีกก็ต้องเป็นเวลานานคือไปเสวยความสุขอยู่ที่ชั้นอรูป พรหม ในทางนี้พระพุทธศาสนากล่าวว่า เป็นโลกียฌาน โลกียฌานเรียกว่ารูปฌานสี่อรูปฌานสี่รวมกันเรียกว่าสมาบัติแปด อันนี้เรียกว่าเป็นโลกี ยังไม่สามารถที่จะเรียกได้ว่าเป็นโลกุตระ โลกุตระนั้นก็แยกออกตอนที่ดำเนินจิตไปถึง รูปฌานชั้นสุดท้ายคือจตุตถฌาน เมื่อไปถึงขั้นนั้นแล้ว จิตนี้ก็จะมีพลัง คือมีกำลังอย่างยิ่ง หลับตาไปก็เหมือนลืมตา มีสิ่งเรียกว่าดวงตาทิพย์สามารถที่จะมองลอดทะลุปรุโปร่งไปได้ อย่างนี้เป็นต้น แทนที่จะไปมองไปในทางอื่นหรือเรียกว่ามองไปในทางผิด ในพระพุทธศาสนาก็แนะนำให้ ดำเนินวิปัสสนา คือดำเนินวิปัสสนาให้เห็นจริงแจ้งประจักษ์ในเรื่องของวิปัสสนา การดำเนินจิตมาถึง ความแจ้งประจักษ์ของวิปัสสนานั้น ก็จำเป็นที่จะต้องยกตัวอย่าง ให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าวิธีการดำเนินวิปัสสนานั้นเขาทำกันมาอย่างไร ยกตัวอย่างที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงอนัตตลักขณสูตร ให้แก่ท่านปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้สดับ ที่พระองค์แสดงถึงอนัตตลักขณสูตรนั้นคือการแสดงถึงอุบายวิธีของวิปัสสนา หมายถึงว่าธรรมะขั้นสูงของพระพุทธศาสนา เริ่มด้วยที่พระองค์ได้ทรงแสดงว่ารูปังภิกขเวอนัตตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปไม่ใช่ตน ทรงแสดงไปอย่างนี้ อันนี้เรียกว่าเริ่มด้วยวิปัสสนา คำที่ว่าไม่ใช่ตนนั้นเพราะมันไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรา เราบอกมันอย่าแก่มันก็แก่บอกมันอย่าตายมันก็จะต้องตายคือมันไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรา จึงเรียกว่า การดำเนินวิปัสสนาในขั้นแรกพิจารณาเห็นตามความเป็นจริง เมื่อพระองค์ให้พิจารณาเช่นนั้นแล้วพระองค์ก็ทรงแสดง ในขั้นต่อไปว่า ตังกิงมัญญถะภิกขเวรูปังนิจังวาอนิจจังวาติ พระพุทธเจ้าได้ถามท่านปัญจวัคคีย์ว่ารูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงท่านปัญจวัคคีย์ตอบว่าไม่เที่ยงพระเจ้าข้า เมื่อมันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแล้วควรหรือที่จะมายึดถือเอาว่าเป็นตัวตน ในข้อที่สามต่อไปพระองค์ก็ทรงแสดงว่า กัสมาติหะภิกขเว เพราะเหตุนั้นภิกษุทั้งหลายรูปังอตีตังอนาคตังปัจจุปันนัง รูปในอดีตรูปในอนาคตรูปในปัจจุบัน สัพพังรูปังรูปทั้งปวงเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราและไม่ใช่ตัวตนเรา เอวะเมตังยถาภูตังสมัปปัญญายรัตบัง ให้พิจารณาตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบ พระองค์ได้ทรงตรัสว่าให้พิจารณาตามความเป็นจริงด้วยปัญญา ปัญญาในที่นี้หมายถึงกระแสจิต ไม่ได้หมายถึงอะไร ไม่ได้หมายถึงการท่องบนไม่ได้หมายถึงชาวนะ หรือไม่ได้หมายถึงสิ่งที่คนเขาฉลาดอย่างโน้นอย่างนี้ แต่ว่าหมายถึง การที่ได้พิจารณาเห็นมีพลังจิตเป็นกระแสจิต หมายถึงกระแสจิตหรือหมายถึงดวงตาญาณหรือเรียกว่าดวงตาทิพย์ เมื่อหลับตาพิจารณาแล้วก็เห็นรูปที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงว่ารูปังอตีตังรูปังอนาคตังรูปังปัจจุปนัง รูปังอตีตังก็ในอดีต เราจากนี้ไป50 40 30 20 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1อยู่ในท้องของมารดานี่เรียกว่า กายในอดีตกายในอนาคตนั้นจากนี้ไปก็60 70 80 90ตายแล้วถูกเผาไฟเหลือแต่กระดูกอย่างนี้เรียกว่าอนาคตังวา ปัจจุบันนังวากายในปัจจุบัน ก็ให้พิจารณาถึงความไม่สวยไม่งามต่างๆออกมาทางตาขี้ตาหูขี้หูจมูกขี้มูกกายขี้เหงื่อขี้ไคล เหล่านี้ ที่พระองค์แสดงว่าอยังโขเมกายโย กายของเรานี้แลอุทังปาทัตลาเบื้องวนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอาโทเกสามัตกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป แต่จะปริยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานัปการสะสุจิโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอัตถิอิมัสมิงกายเยมีอยู่ในกายนี้ อันนี้เรียกว่ากายปัจจุบัน คือเมื่อเราพิจารณาเห็นจริงทั้งกายในอดีต เห็นจริงทั้งกายในอนาคตเห็นจริงทั้งกายในปัจจุบันแล้ว จากนั้นไปจิตก็จะเกิดรูปัสสมิงปินิบินติเกิดความเบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายที่เกิดขึ้นนั่นคือการพิจารณาตามความเป็นจริง หมายความว่าการพิจารณาตามความเป็นจริง สมควร พิจารณาตามความเป็นจริงเห็นจริงแจ้งประจักษ์ลงไป เมื่อเราหลับตาก็เหมือนกับลืมตามองเห็น อย่างนี้เรียกว่าเห็นจริงแจ้งประจักษ์ ถ้าทำได้อย่างนี้เรียกว่าวิปัสสนา แต่การที่จะให้เกิดเป็นวิปัสสนาอย่างแท้จริง จริงๆลงไปและให้มาก ก็หมายความว่าต้องทำ พิจารณารูปนี้ให้เห็นว่าเป็นของไม่เที่ยง เกิดขึ้นมาแล้วดับไปจนกระทั่งเกิดนิพพิทยาน ความเบื่อหน่ายขึ้นมาอย่างนี้เรียกว่าเราได้ทำ คือหมายความว่าได้ทำให้เกิดญาณขึ้นมา และการทำให้เกิดขึ้นเช่นนี้นั้น จะต้องทำให้นาน หมายความว่าทำให้ยาวนาน เมื่อได้หนทางอย่างนี้แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆในที่สุดก็จะต้องสำเร็จ อันที่เรียกว่าสำเร็จนั่นก็คือ สำเร็จ สละละกิเลสได้แล้วทั้งปวง เพราะฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลาย ได้พากันมาปฏิบัตินั้น คือมาปฏิบัติในทางจิตนั้น จึงถือว่าเป็นการเดินทางโดยตรง ที่จะเข้าสู่ที่สุดแห่งทุกข์ เรียกว่าพระนิพพานเป็นต้น ในพระพุทธศาสนาแนะนำไว้ว่า ผู้ที่จะเดินทางเข้าสู่พระนิพพานนั้น ต้องมีการเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปถึงซึ่งพระนิพพานนั้น ก็จำเป็นที่จะต้องสร้างความดีต่างๆเพื่อสะสมไว้ ให้มากเป็นนิสัยเป็นวาสนาเป็นบารมี เป็นกุศลมหากุศลให้เกิดมีขึ้นแก่ใจของเรา แล้วใจของเราอันนี้ก็จะ ได้รับการพัฒนาขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งสามารถกำจัดกิเลสไปได้ในที่สุดอย่างนี้เป็นต้น นี่แหละเรียกว่าทางที่ถูกต้อง ที่จะนำพวกเราทั้งหลายเดินทางไปสู่ที่สุดทุกข์ ต่อจากนี้ไป ขอให้ทุกคน พากันตั้งใจ นั่งสมาธิกันต่อไป